มีสัญญาณลมเปลี่ยนทิศเข้ามาแล้วนะครับทำให้จะมีอากาศแปรปรวนได้ในช่วงวันที่ 2-6 ตุลาคมนี้ ตอนบนจะเริ่มมีฝนลดน้อยลง ตรวจสอบกันในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่เดือนตุลาคมปุ๊บพบสัญญาณลมเปลี่ยนทิศปั๊บค่ะ ลมที่ว่าก็คือลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้จะมาเป็นตัวการทำให้อากาศแปรปรวนฝนตกหนักได้ วันนี้พัดปกคลุมอยู่ในโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและอ่าวไทย ซึ่งลมตะวันออกนี้ถ้าพัดเข้ามาก็ถือเป็นสัญญาณใกล้จะเริ่มการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลแล้วค่ะวันนี้ตัวการที่ทำให้เกิดฝนตกหนักที่ผ่านมาหมดแรงลงไปแล้วนะคะ ตัวการฝนหลักๆก็คือลมตะวันออกค่ะ ภาพรวมในพื้นที่ตอนบนโดยเฉพาะพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม จะเริ่มมีฝนน้อยลงไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 6 ตุลาคมค่ะ วันนี้ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร และพิษณุโลกภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนที่เลย อุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางมีฝนที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครมีฝน 60% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝน 60% ของพื้นที่ จะตกหนักที่ระยอง จันทบุรี และที่ตราดได้ ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 60% ของพื้นที่ จะตกที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 60% ของพื้นที่ จะตกที่พังงากระบี่และตรัง ตั้งแต่พังงาขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภูเก็ตลงไปคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกครั้ง ในข่าวเที่ยง NBT News เช้านี้สวัสดีค่ะ